โอเค
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาร่วมเดินแบบส่วนตัวเป็นคนที่รักยีนอยู่แล้วปะ
โอเคค่ะ วันนี้แบบสนุกมากค่ะ แล้วก็แบบชุดที่มุกได้มาแล้วคือของ Burberry ก็คือเป็นแบบเป็นแนวเท่ๆที่แบบมีความน่ารักอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าเป็นทางของเราชอบค่ะ
แล้วส่วนตัวหนูแบบว่าลุคอันนี้หนูเป็นคนเลือกหรือคัดสรรเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบแต่งอย่างนี้อยู่แล้วปะ
เออ เราแต่งประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือพี่สไตลิสต์เขาช่วยเลือกมาให้ด้วย
ความ mix and match มันยากง่ายยังไงบ้างสำหรับเราเอง
อันนี้เหรอก็คือแบบว่างานไม่ใหญ่แน่นะวี
เอ อ
คืองานไม่ใหญ่แน่แน่หรอตอนแรกเหมือนเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอใส่บูทใส่อะไรอะ
เออ
แต่ไม่เบานะวี
เยอะ ก็ไม่เบาเนาะก็วีก็แกงหน่อย
เออ
คนกันเอง
ต้องบอก
เออ
ต้องบอกว่ายีนมันเป็นเสื้อผ้าที่มันเป็นเขาเรียกว่าคลาสสิก
ใส่สบายแล้วก็ไปแบบที่ทุกคนจะต้องจับ
เออมัน match ง่ายเลย
ใช่
ต้อง
มัน match ง่ายนะคะ ยังไงก็มาช้อปปิ้งกันนะคะ ที่โรบินสันจีนนะคะ
เออ
งานนี้ก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลย
อ่ะพูดถึงเพลงใหม่เราหน่อย
ค่ะ
ออกเมื่อวานก่อนเนาะ
ใช่ใช่เมื่อวานเลย
เออเมื่อวาน
เพลงแม่ไม่ชอบแต่ฉันชอบ
อัน
<laughs> เลิศไหมก็คือเหมือนแบบว่าเนื้อหาก็คือแม่ไม่ปลื้มนะแต่ว่าแบบฉันน่ะไม่มีเธอมันก็คงไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประกอบซีรีส์ที่เราเล่นด้วย
อันนี้ เอา ไม่ได้มาจากชีวิตจริงใช่ไหมครับ
ไม่มี
<laughs>
แต่ถ้าชีวิตจริงเราก็คงประมาณนี้เราก็คงสู้อะไร
เออ
กระแสเป็นยังไงบ้างครับพอปล่อยออกไป
อย่างเงี้ย ก็
feedback
feedback ก็คือตอนนี้มุกเพิ่งทำท่า TikTok ด้วยค่ะ ก็มีคนมาเล่นกันใช่ก็น่า
เรามีท่าเต้นเหรอ
ก็คือทำเป็น challenge ใช่ไหม
รัก ทำเป็น challenge ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสตอบรับเป็นไงแบบหมายถึงว่ามีคนแบบเข้ามาแบบชาวลง challenge เยอะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออคือแบบเพลงนี้มันจะมีกลิ่นอายของแบบความแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าหลาย ๆ คนก็ชอบ แล้วก็มีความแบบฟังง่าย แล้วหลาย ๆ คนก็ดูจากซีรีส์มาก่อนอยู่แล้วด้วย
ตัวหนูมีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้ไหมอ่ะเพราะว่าหนูว่าเล่นซีรีส์อยู่แล้วแหละแต่ว่าเพลงเนี้ยเขามีส่วนแบบ
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ไหม
ก็แบบดีไซน์เรื่องการร้องนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้มันมีเวอร์ชั่นชายกับหญิงแบบ
เออ
ชายก็มีมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอมเมนต์เป็นยังไงบ้างครับเขาคิดว่าเอออาจจะมาจากชีวิตจริงเปล่าแบบว่าเออหนุ่มเราชอบแต่แม่ไม่ปลื้มอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามีไหม
เออ
ไม่ขอให้มีหนุ่มก่อน
เออ
เออ มันไม่มีเลย มันยังไม่มีขั้นแม่ไม่ปลื้มเลย มันยังไม่มีหนุ่มค่ะ
เออ เหงาไหมจ๊ะเหงาไหมจ๊ะ
<laughs> มันก็แบบเคยเห็นเพื่อนที่แบบว่าเหมือนบ่นเหงาเหงาเหงาว่าแต่ว่าก็ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย เออเราเป็นเหมือนเพื่อนแล้ว
แต่มันผ่านพ้นเบญจเพสเรามาแล้วนะมันอาจจะมีคนเข้ามานะ
ใช่หนูก็คิดว่าหนูอาจจะแบบ เฮ้ยเป็นเจ้าเพศหรือเปล่าตอนช่วง25อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็26แล้ว
เป็นไงบ้างครับเห็นมันเกิดก็มีการแบบถ่าย แบบว่าเป็นแบบเป็นธีมอะไรของเรา
วันเกิด
เซตดีเซตแบบไม่ใหญ่เลยวี
งานไม่ใหญ่ งานไม่ใหญ่ ก็คือเราก็เกิดแบบเบาๆ แต่ว่าเรามีเค้กแบบเค้กประมาณ5ก้อนนะถ่ายรูปแล้วก็มีลูกโป่งด้วย
เออ
แล้วก็แบบแต่งตัวเต็ม <laughs> ถ่ายรูปเล่นค่ะ
ดีไหมครับมุกเพราะว่า 25มุกก็เจออะไรค่อนข้างจะเยอะกับชีวิตเหมือนกัน
ใช่ก็แบบเหมือนแบบความแบบเปลี่ยนผันในชีวิตอะเนาะเป็นเจ้าเพศมันอาจจะไม่ได้แบบแย่ก็ได้ มันอาจจะหมายถึงว่าแรง หมายถึงว่าแบบเออ
เออ
มันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ26เพราะว่ามันก็ผ่านมาประมาณ
ตอนนี้ก็ดีขึ้น ตอนนี้แบบทำงานแล้วก็มีความสุขแบบกับการอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะสิ้นเดือนแล้ว เออ
แต่ล่าสุดเหมือนเราเห็นแบบว่าทวีตว่าเออใครจะไปเข้มแข็งได้ทุกวัน
ในทวิต
อ๋อ โอ๊ยแต่มันไม่มีเรื่องความรักหรอกนะ
อันนี้มันเป็นยังไงคะเหตุการณ์อะไร
เออ
มันไปจี้จุดโดนจุดอะไรเราหรือเปล่า
เกิดขึ้นกับเรา
บางทีก็แบบเรื่องงงเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบเราก็พูดแบบแทนหลายๆคนนะว่ามันบางวันอ่ะเราเป็นคนที่แบบชอบ
เนี่ยไปกันเลยมันจบเลย
ไม่ชอบแสดงออกว่าเราแบบเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางวันเรามันก็ต้องมีบ้างแหละวะที่เราต้องอยู่คนเดียวที่เศร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราแค่อยากจะโพสต์ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อแบบเป็นการแบบระบายอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้แบบว่าต้องการที่จะเออเป็นเรื่องเป็นราวอะไรมันมีเรื่องราวอะไรอะไรเงี้ยไม่มี
เออ เออ มีคนเป็นห่วงเยอะไหมคะ
ก็มีเพื่อนๆทักมาว่าเป็นอะไร
อะไร
บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร
เออเรา happy ดีไหมคะตอนนี้
happy ดีค่ะมีความสุขค่ะ
เออเอาพี่ขออนุญาตถามเห็นว่าเราสนิทกับหน่องกับโฟแล้วเราก็ไปคอมเมนต์แซวเขาด้วยเขาเป็นแฟนกันจริงไหมครับ
อ๋อพี่น้องเหรอไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
เอาแล้ว
จริงๆเราเชียร์ไหมคู่นี้เราเชียร์ไหม
ก็น่ารักนะ
ก็เขาไปคอมเมนต์แล้วเขาก็มีแซว
เออไปแซวแต่จริงๆอ่ะพูดตามตรงว่าเพิ่งรู้จักกับพี่หน่องเองค่ะเพราะว่า
พี่หน่องอ๋อ หนูไปดูคอนเสิร์ต
พี่หน่อง ขอคิวมาดูเอ้ยขอคิวมาถ่าย vlog
ที่มาทำวีเออ
ใช่ก็เพิ่งรู้จักแบบเพราะพี่เขาเป็นคนแบบตลกดีแต่ว่าหนูก็ยังไม่เคยแบบเห็น moment นั้นแต่คิดว่าน่าจะน่ารัก
โอเคแสดงว่าเราก็เห็นพี่โฟแบบว่าดูอินดูอินอะไรอย่างงี้ป่ะกับเรื่องราวตอนนี้
หมายถึงพี่โฟเหรอ
เออ
พี่โฟเขาน่ารักมาก
เพราะหนูสนิทกับพี่โฟมากกว่าไง
แต่มุกว่าพี่โฟเป็นคนที่แบบว่ามีเคมีกับหลายๆคนอยู่แล้วเราฐานะแฟนคลับ
อ๋อนี่ไง เออแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจผู้อื่นเนาะเราหาของเราก่อนเลยเนาะ
เราอย่าเพิ่งห่วงใครเลยห่วงตัวเอง
เออหนูอยากมีความรักใหม่ไหม
จริงๆอะถ้ามีดีๆก็อยากมีนะคะแต่ไม่มีก็อยู่ได้
โอเค
คือแต่เราพักใจมาสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน
เพราะว่าเป็นปีเหมือนกัน
เออ
เป็นการโสดนานสุดปะ
จริงๆเออจริงๆไม่ค่อยได้โสดเลยนะเนี่ยเพราะว่าแบบเหมือนเรา
<laughs> แสดงว่านี่ครั้งนี้นาน
ครั้งนี้ก็รู้สึกว่านานแต่ว่ารู้สึกว่าอยู่ได้คือเราอะปกติเราเป็นคนชอบมีเพื่อนมีคนพูดคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยพอเหมือนแบบเอ้ยไม่มีแล้วอะไรเงี้ยตอนแรกๆก็จะรู้สึกเหงาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยอยู่ได้แล้วแล้วก็
เออ เออเออ ครับ
อยู่ได้จนถึงขั้นแบบเราไม่รู้ว่าเราจะเอาคนเข้ามาในชีวิตเราเพิ่มยังไงเหมือนกัน
เออ อ่ามีแบบ มีส่งขนมมาให้เราจีบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย มีแนะนำมาตลอดเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับขอโทษนะครับพอดีเขารีบโอเคขอบคุณนะคะน้องมุก
ได้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
เอาอะไรเลย เขาแค่ชั้นชิดเนี่ยเขา